ตอนนี้นะครับผมสวัสดีครับผมเราเข้าอยู่ในเกม Seven Guardians นะครับผม แต่อันนี้ เราจะมาทำการ Evo นะครับ Evo มัน ของ Dragon นะครับเป็น Dragon Archer ซึ่งเพิ่งจะเก็บสะสมได้เมื่อสักพักนี้นะครับผมแล้วก็รีบปั๊มมันครับ ตัวนี้มันมีข้อดียังไงครับผม ข้อดีของมันนะครับก็มีแล้วแต่ตัวนะครับมันดีไม่เหมือนกันอ่ะ ดูที่ skill ก่อนนะครับอย่างเช่นทุกตัวนะครับที่เป็น dragon นั่นเอง skill มันจะมีผลต่อบอสอย่างรุนแรงถือว่าตัว dragon เนี่ยเอาไว้ตีบอสดีที่สุดครับผม แต่ว่าตัว dragon นี้มีจุดอ่อนหลายๆจุดเหมือนกันนะครับต่อให้ดูดี status สูง แต่ว่ามันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยแบบสันทัดกับบางตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็มีตัวแก้ได้เยอะมากเหมือนกันนั่นเอง นะครับสำหรับ skill แรกก็อย่างที่บ้าไปเมื่อกี้ก็คือ skill ที่เอาไว้จัดการกับบอสนะครับเป็น damage ที่ทำความเสียหายต่อบอสอย่างเดียวโดยเฉพาะบอสเท่านั้นนะครับ อันที่2นะครับเป็นรูปโล่นี้คือ skill ป้องกันของเผ่า dragon นั่นเอง คือตัวนี้จะมีการอะไรเนี่ย มันจะบอกว่า ได้รับวิญญาณเผ่าของมังกรนะครับมีโอกาสเลิกสถานะไฟไหม้นะครับหยุดนิ่งแล้วก็ติดเสน่ห์ 20% เขาบอกอย่างนั้นนะครับซึ่งมันบอกว่า 20% ไม่ได้ถือว่า 50 หรือ 60 ยังไงก็มีโอกาสติดเหมือนเดิมนะครับผมอย่าคิดว่าจะเอามังกรไปสู้กับพวก Hell อะไรบอส Hell อะไรเงี้ยที่แบบว่ามี skill เสน่ห์อย่างเงี้ยนะครับผม ยังไงมันก็ถือว่าดีว่าแก้ได้ดีครับผมถือว่าแก้ได้ดีแต่ว่า ใช่ว่ามันจะ กันได้ 100% อย่างนั้นก็ถ้าติดเสน่ห์เมื่อไหร่ก็จบเหมือนกันครับ โอเค อันต่อไปอันที่3ครับผม skill อะไรเนี่ยSpit Fire อ๋อ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูในวงกว้าง ด้วยลูกไฟนะครับร้อนระอุตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะพ่นออกจากปากนะครับตัวนี้พ่นออกจากปาก ไม่รู้ว่าความรุนแรงขนาดไหนแต่ก็ ผมไม่ทันได้สังเกตตั้งแต่ปั้นมาเลยเปิดทิ้งไว้แล้วก็ฟาร์มเลยลูกเดียว โอ้ Dragon Cannon นะครับสร้างความเสียหายแก่ศัตรูด้วย Dragon Cannon ที่ติดอยู่ข้างบาไหลนะครับ ตรงบาไหลตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ครับผมเท่มาก ผมชอบตรงนี้แหละ ผมก็ชอบ Dragon Archer เพราะว่ามันมีตรงลูกตุ่มข้างหลังข้างบนไหล่มันนี่แหละ ดูเท่ๆนะ แต่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ ไหนดูครับ ทั้งสองข้างและยิงสลับกันทำให้ศัตรูล้ม โอ้ ล้มด้วย ดีเลยครับ ล้มนี่ชอบมาก ล้มหรือกระเด็นนี่ชอบหมดเลย อะไรที่เป็นอย่างนั้น ซึ่งถ้าบอกว่าตัวนี้ไปเทียบกับ ไปสู้กับ Dragon อะไรไหมไม่ใช่ เอาไปสู้กับ Silver Wing Archer นี่ก็ต่างกันครับผม เพราะว่า Silver Wing Archer นี่ตีทะลุ แล้วยิงจากฟ้าด้วยครับ แบบเป็นฝนธนูนี่แบบเจ็บปวดกระดองใจสุดๆ แต่เราเอาตัวนี้มาเพราะว่าเขายิงนะครับ เขายิงแล้วกระเด็นนั่นเอง เอาไว้ลง PVP ด้วย แล้วก็ อาจจะเหมาะกับการที่เราไปเล่นผ่านด่าน ศัตรูมาเยอะเราใช้ตัวนี้ยิงให้มันกระเด็นนะครับ เน้นว่ากระเด็นคือเราต้อง มันให้ล้มเนี่ยแหละประมาณนี้แหละ แต่ว่าให้เราเลเวลสูงหน่อยก็ดีนะครับ ถ้าเลเวลไม่สูงนี่เรานั่นแหละครับจะกระเด็นเองนะครับผม คราวนี้เราจะมาเลื่อนระดับมันนะครับ Evo มันนั่นเอง ตัวที่ผมไม่ใช้ใน Evo ก็คือตัวเอาไว้กินทั้งนั้นเลยครับ ไม่ได้เอามารีวิวนะครับผมตรงนี้ครับผมเฟรมแล้วก็ อันนี้คราวนั่นเองคราวมี 2-3 ตัว กินทุกตัวครับผม30,000ครับจนครับงานนี้ตอนก่อนมีเงินเป็นแสนๆหลายแสนมาก ตอนนี้เหลือนิดเดียว Evo ไปหลายตัวละ โอเค คราวนี้ยังอยู่ในเซตอยู่นะครับ เซต Dragon ผมมี Dragon 3 ตัว เนาะเราจะไปเล่นกันในด่านทดสอบที่ด่านอะไรดีเอ่ย โอเคด่านนี้ไม่ไหว <laughs> ต้องให้เวลสูงกว่านี้หน่อย โอเค เอาเป็นแมงป่องได้ป่ะ แมงป่อง แมงป่องนี้จะเห็น skill ชัดหรือเปล่า ไม่มั่นใจฮะ เดี๋ยวลองดูกันก่อนครับผม ถ้า skill เห็นชัดก็ดีนะ ผมจะเปิดเป็น auto ไปเลยนะครับผมไม่มีการกดใช้แต่อย่างใด เป็นลูกไฟนะครับ เป็นลูกไฟมาเมื่อกี้แล้ว แล้วก็ใช้ลูกปืนนะครับ ตรงบาไหลนะครับ cannon Dragon Cannon ยิงไปเมื่อกี้ โอ้ ไปแล้วครับกระเด็นเลยครับสกอร์เปียนเรานะครับสกอร์เปียนคิงนะครับผม เจอหมาตอดเข้าไปนะครับแหม อ้าวโห โอ้ไหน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  ก็ถือว่าดูแล้ว มีเสน่ห์จริงๆ <laughs> ก็ คิดว่ามันก็คงจะดีของมันนะครับแต่ว่าอันนี้ยังเห็นได้แบบชัดอยู่นะก็เห็นรูปการใช้ skill ดีแต่ว่า ถ้าจะบอกว่าแรงไหมอันนี้ไม่มั่นใจแต่ว่าถ้าเอาตีกับตัวบอสเมื่อกี้ก็คงจะไม่ไหวนะครับตัวเดียวเราหาตัวที่มันตีโดดๆตีเดียวๆไหวเลย ลองเป็นพวกเย ตินะครับของด่านดีดาวลี ดีดาเวลีใช่ปะโอเค คราวนี้เราจะไม่ auto เลยครับจะลองใช้แบบรุนแรง ดูดิว่าสดๆไหวเปล่า ไหวเป้าไหวเป้า เอานี้ไปเอาบีดไปนอนตายก่อนครับ ต้องใช้บีดรับตีนครับผม บีดไปรับตีนครับ ทนดีครับเดี๋ยวจะอัพบีดเป็น6ดาวเอ้ยเป็น5ดาวก่อน6ดาวไว้ทีหลังจนก่อน หาหมาของฟรีมา โอ้ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ เมื่อลองมากับตัวนี้ ต่อไปเราจะบิ๊กฮอนคืนชีพ 20 ตรงนี้น่าจะมี status ที่สูงขึ้นเหมือนกันนะครับพลังโจมตีน่าจะสูงขึ้นแล้วก็อึดขึ้นนิดนึงนิดนึงนะย้ำว่านิดนึง หรือไม่ก็ปกติเหมือนเดิมเพียงแต่ เพิ่มอันนี้เข้ามาครับผมเพื่อเป็นสิ่งกีดขวางให้เราลำบากใจ อย่าลืมเอาตัวนอนตายนะครับ ตัวรับตีนที่ดีที่สุดจะมี Defender กับ Golem นั่นเองนะครับ ถ้าอยากให้ตัวรับตีนของเราเป็นตัวที่ มีประโยชน์นิดนึงก็อาจจะเป็นพวกคาวนะครับในการใช้โอเคก็ดู แล้วแรงดีนะ ใช้ได้ครับผม มันหมากัดตายหรือเปล่าวะ <laughs> มันหมากัดตายหรือดราก้อนยิงตายวะกูปล่อยหมาทีไรแม่งตายอ่ะ <laughs> ดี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  แต่ว่ายิงกับสกอร์เปียนนี่คงไม่ดีเท่าไหร่วะ สกอร์เปียนคิง ไอเปียนคิงเปียนคิงไหนดูเปียนคิงหน่อยเปียนคิง ไม่กล้าเปิด ตัวนี้มันถึกหน่อยครับถึกเชี่ยเลย งั้นก็ ไป เปิดตัว อายเขาทำไม ไปออกไปออกไป โหตะข่ายก็ใช้ไม่ได้เสียดายมันใช้กับบอสไม่ได้เฉยหรอก ใช้กับบอสตายนานแล้ว ปืนก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม หมาฟรีหมาฟรีไปกัดดิหมา หมาไปโดนแช่แข็งไงหมา เพิ่มพลังโจมตีครับผม ไป ก็เปลี่ยนยอมไม่ได้ครับตายแล้วครับผมตายดีกว่าไม่ใช่ได้ทีนี้ โอ้ สำหรับวันนี้นะครับเรามาให้ดูกันนะครับสำหรับเนี่ยเลย Dragon Archer นั่นเองบางคนมีแล้วนะครับส่วนใหญ่มีแล้วนะพวกนี้มีแล้วนะมันเป็นตัวที่แบบว่าดูเท่ๆเท่ๆแล้วเราก็เลือกมาใช้ก่อนนะครับสุดท้ายแม่งก็ผ่านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค เราก็จะประมาณนั้นแหละครับ อย่างนั้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดยังไงได้ตัวใหม่หรือว่าไม่ใหม่หรอกก็จะเอามารีวิวเรื่อยๆถ้าเป็นสีดาวแท้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็นเซตนะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม